สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ สำหรับตอนที่ สาม นี้นะครับ เรามาเกาะติดอาการบาดเจ็บของเวอร์จิล ฟาน ไดค์ครับ ซึ่งได้รับบาดเจ็บกรณีเอ็นไขว้หน้าขาดนะครับ เรามาดูกันว่าบาดเจ็บอย่างไร และมีแววที่จะกลับมาลงได้วันไหนครับ เรามาฟังคุณหมอแดนนี่ได้เลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับเวอร์กิล ฟาน ไดค์เซนเตอร์แบ็กทีมชาติเนเธอร์แลนด์และกองหลังของทีมสโมสรลิเวอร์พูลนะครับซึ่งได้รับการบาดเจ็บจากเกมการแข่งขันที่แข่งกับเอเวอร์ตันนะครับจากรายงานข่าวจากภาพข่าวต่างประเทศได้รายงานว่าเป็นเอ็นไขว้หน้าขาดนะครับซึ่งจากลักษณะการเล่นแล้วเอ็นไขว้หน้าขาดเนี่ยครับก็อุบัติเหตุมักจะเกิดจากการที่หยุดกระทันหันแล้วเกิดการบิดนะครับหรือว่า non contact pivot injury นะครับก็จะเกิดเสียงดังป๊อกหรือว่ามีอาการเคล็ดขึ้นมาทันทีนะครับหรือมีการกระแทกจากด้านข้างเข้ามากระทันหันนะครับจากภาพที่เล่นฟุตบอลเนี่ยก็จะเจอได้บ่อยนะครับซึ่งลักษณะของเอ็นไขว้หน้านะครับก็ส่วนใหญ่แล้วก็ขนาดประมาณ เจ็ดถึงสิบสอง มิลลิเมตรความยาวประมาณ สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับมีสองเส้นหลักๆนะครับก็คือด้านหน้าในกับด้านหลังข้างนะครับก็จะเป็นสองเส้นหลักๆซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเอ็นไขว้หน้านะครับแทบไม่มีเลือดมาเลี้ยงเลยนะครับดังนั้นการรักษาสมานของตัวเองเมื่อขาดแล้วเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับซึ่งลักษณะของการรักษาเอ็นไขว้หน้าขาดในนักกีฬานะครับซึ่งต้องกลับมาใช้ได้เร็วและ full performance เพื่ออาชีพของเขานะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการนำ graft ซึ่งเป็นของตัวเราเองหรือจากส่วนภายนอกนะครับเข้ามาทำเป็นเส้นเอ็นไขว้หน้าเส้นใหม่ขึ้นมานะครับซึ่ง graft หรือว่าเอ็นเทียมที่นิยมใช้นะครับก็คือจากเอ็นลูกสะบ้านะครับหรือเป็นเอ็น hamstring ด้านข้างนะครับซึ่งสมัยใหม่ก็จะใช้เอ็นของ hamstring ซะมากกว่านะครับลักษณะของการผ่าตัดซ่อมจะเป็นลักษณะของการส่องกล้องนะครับซึ่งลักษณะของเอ็นไขว้หน้าขาดแบบเฉียบพลันเนี่ยมักจะมาคู่กับหมอนรองกระดูกฉีกนะครับซึ่งต้องไปดูอีกทีนึงว่ามีหมอนรองกระดูกฉีกด้วยหรือเปล่านะครับแต่ถ้าแรงกระทำมากอีกสักหน่อยนะครับแรงกระทำก็จะไปถึงเอ็นยึดตึงด้านข้างซึ่งการบาดเจ็บถ้ามีแรงกระทำมามากเนี่ยเอ็นที่ยึดระหว่างข้อเข่าด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ยก็มีอาการโอกาสที่จะเกิดการบาดเจ็บได้นะครับโดยปกติแล้วการที่จะกลับมาเล่นกีฬาหรือว่า return to sport ได้ในนักกีฬาอาชีพเนี่ยก็จะมีการฟิตเนสหลังผ่าตัดนะครับแล้วก็ดูลักษณะของการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นจาก เอ็ม อาร์ ไอ และการส่องกล้องดูนะครับว่าลักษณะระดับไหนโดยปกติแล้วถ้าฟิตดีแล้วก็บาดเจ็บไม่เยอะมากโดยลักษณะปกติแล้วประมาณ หกถึงเก้า เดือนนะครับก็น่าจะกลับมาลงสนามได้ถ้าเป็นลักษณะของอ่าเอ็นไขว้หน้าขาคู่กับหมอนรองกระดูกฉีกนะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยนะครับ ที่ได้อธิบายถึงอาการบาดเจ็บของเวอร์จิล ฟาน ไดค์ซึ่งก็น่าจะใช้เวลาในการรักษาตัวประมาณ หกถึงเก้า เดือนเลยนะครับ แล้วทั้งนี้นะครับ หากท่านใดมีความต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของนักเตะหรือโค้ชท่านใด สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ